สวัสดีค่ะ ศรี Luxsica นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสาธิตนะคะ หรือว่าแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับโยคะสำหรับท่าเปิดไหล่ต่างๆนะคะ ที่ ผู้ที่ต้องนั่งทำงานนะคะ หน้าออฟฟิศนานๆเนี่ยจะรู้สึกว่ามีอาการปวดเมื่อยไหล่นะคะ หรือว่าเมื่อยคอ เมื่อยสะบักเป็นต้นนะคะ หรือที่เราเรียกว่าอาการของออฟฟิศซินโดรมนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไหล่นะคะ กันแล้วก็เหยียดยืดนะคะ ให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ เขาเรียกว่ากันไว้ก่อนนะคะ <laughs> ที่มันจะ กลายเป็นผังผืดนะคะ หนักขึ้นกว่าเดิม นั่งในท่าสุขาสนะนะคะ สบายๆ อันที่จริงเนี่ยท่าพวกนี้นะคะ สามารถทำได้นะคะ ตอนที่เรานั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานเลยก็ได้นะคะ นั่งสบายๆอย่างนี้แหละค่ะ ทิ้งขาลงนะคะ แล้วก็มือวาง หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะ หลับตาลงช้าๆนะคะ ฟังเสียงสีเอานะ หายใจเข้าค่ะ ให้เรารู้สึกถึงหน้าท้องที่ค่อยๆพองช้าๆ ผ่อนลมหายใจออกยาวๆเบาๆ ไม่เกร็งค่ะ เวลาหายใจเข้าค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ หายใจออกผ่อนคลายหัวไหล่ หายใจเข้าค่อยๆลืมตาค่ะ ทิ้งศีรษะลงไปด้านหลัง ตามองเพดาน ผ่อนลมหายใจออกนะคะ มือประสานกันนะคะ แบบนี้เอาวางไว้ที่ท้ายทอย ก้มศีรษะลงสบายๆ นับ 1 2 3 ในใจ หายใจเข้าค่ะ ยืดศีรษะขึ้นมา ยืดแขนขึ้นมานะคะ ผลักฝ่ามือขึ้นด้านบน หายใจออกค่ะ คลายนะคะ มือซ้ายค่ะ มาทางด้านขวา แล้วเอามือขวานะคะ ขึ้นมาดันนะคะ ข้อศอกเข้ามาหาลำตัวแบบนี้ โดยที่เราไม่เปิดตัวออกไปนะคะ ตัวอยู่ตรงๆค่ะ ค้างท่าไว้ 1 2 3 หายใจออกค่ะ คลาย สลับข้างกันบ้างนะคะ แขนขวามา แขนซ้ายค่ะ อยู่ตรงกับข้อศอกพอดีเนาะ ค่อยๆดันเขาเข้ามานะคะ หาตัวค่ะ นับ 1 2 3 หายใจออกค่ะ คลาย ทีนี้นะคะ แขนซ้ายนะคะ อยู่ด้านบนค่ะ แขนขวาอยู่ด้านล่าง มือนะคะ เอื้อมไปโอบตัวเองเอาไว้ แล้วหายใจเข้า ยืดแขนนะคะ ยืดข้อศอกขึ้นมาอยู่ระดับเดียวกับคาง กดศีรษะลงสบายๆ ค้างท่าค่ะ นับ 1 2 3 หายใจออกนะคะ คลายมือออกนะคะ ทีนี้ตอนเราคลายมือออกเนี่ย เราให้มือทั้งสองข้างนะคะ หลังมือมาแปะกันไว้ แล้วหายใจเข้าถึงยืดขึ้น ค้างท่าไว้นะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าอันนี้สบายๆแล้วสามารถยืดแขนได้นะคะ เราค่อยๆเอาฝ่ามือนะคะ มาประกบกันด้านหน้าแบบนี้ แล้วยืดขึ้นค่ะ เต็มรูปแบบ แต่ถ้ารู้สึกว่าแบบนี้ยังแน่นเกินไปนะคะ หรือว่ามือเอื้อมมาประกบกันไม่ถึง เอาค้างไว้ที่ตรงนี้ก่อนเนาะ หายใจเข้าค่ะยืด 1 กดคางลงค่ะ สบายๆ แขม่วหน้าท้องไว้ 2 3 หายใจออกคลายนะคะ สลับกันบ้างค่ะ แขนขวานะคะ อยู่ด้านบน แขนซ้ายอยู่ด้านล่าง โอบกันไว้ก่อน หายใจเข้าแล้วยืด นับ 1 2 3 หายใจออกค่ะ คลายนะคะ เอาหลังมือมาประกบกันนะคะ หรือว่าเอาฝ่ามือประกบกันไว้ หายใจเข้าค่อยๆยืดข้อศอกขึ้นมาค้างท่า 1 2 3 หายใจออกค่ะ คลายแขนออกช้าๆนะคะ ยืดมือทั้งสองข้างไปด้านหน้าให้หลังมือประกบกัน มือขวาเอามาวางไว้ด้านบนแบบนี้ ประสานมือ หายใจเข้ายึดๆลึกๆ ยืดอกขึ้นนะคะ ผ่อนลมหายใจออกยาวๆค่ะ แล้วดึงมือเข้าหาหน้าอกช้าๆนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าติดอยู่แค่นี้นะคะ ไม่สามารถยืดไปได้ ไม่เป็นไรนะคะ ค้างท่าเอาไว้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ายืดไปได้แล้วไม่ตึงเกินไปนะคะ ค่อยๆยืดแขนไปด้านหน้า นับ 1 2 3 หายใจออกค่ะ ดึงแขนกลับเข้ามาคลายนะคะ หลังมือมาประกบกันเหมือนเดิม มือซ้ายอยู่ด้านบนนะคะ ฝ่ามือประกบกัน ประสานนิ้วมือ หายใจออกแล้วดึงนะคะ ทั้งหมดเข้ามาหาลำตัว พร้อมกับยืดออกไปด้านหน้านะคะ อย่าลืมนะ อยู่เท่าที่เราพอตึงสบายๆก่อนนะคะ นับ 1 2 3 4 5 หายใจออกค่ะ คลายนะคะ ประสานมือกันไว้ที่ด้านหลังค่ะ แล้วค่อยๆนะคะ ยืดลำตัวนะคะ พับเอวมาด้านหน้า วางศีรษะลงไปนะคะ ผลักฝ่ามือขึ้นด้านบนค่ะ ทิ้งลำตัวลงสบายๆ ค้างท่าไว้ นับ 1 2 3 หายใจออกค่ะ ค่อยๆยืดลำตัวกลับขึ้นมา ยืดศีรษะขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่าหน้าวัวนะ อันนี้นะคะให้หาผ้านะคะ เอามาไว้สำหรับคนที่ยังรู้สึกว่ายืดหยุ่นได้ไม่ดีนะคะ เพื่อเอามาจับกันด้านหลัง เดี๋ยวโชว์ให้ดูด้านหลังก่อนนะคะ แขนซ้ายค่ะ ยกขึ้นมาใช้มือขวานะคะ จับข้อศอกแล้วดันไปด้านหลังแบบนี้ ค้างท่าไว้ นับ 1 2 3 หายใจออกผ่อนคลายค่ะ เอื้อมมือขวาไปด้านหลัง อย่าลืมนะคะ ถ้าจับกันไม่ถึงหาผ้ามาจับที่มือซ้าย วางลงไปแล้วใช้จับผ้าเอานะคะ ถ้าเราถึงแล้วนะคะ เกิน 3 นิ้ว ให้มือล็อกกัน แล้วหายใจเข้ายืดอกค้างท่าไว้ 1 2 3 หายใจออกค่อยๆคลายมือออกค่ะ ช้าๆนะคะ สลับข้างกันบ้างเนาะ มือขวาขึ้นมาค่ะ จับมือซ้าย แล้วดันลงไป ค้างท่าไว้ พยายามยืดศีรษะ เก็บซี่โครงลงไปสบายๆ นับ 1 2 3 หายใจออกค่ะ คลายมือซ้ายไปจับกันข้างหลัง ถ้าไม่ถึงค่อยๆไต่ทีละเล็กทีละน้อย หรือว่าหาผ้ามาจับนะคะ ยืดแขนขึ้นไป ค้างท่าไว้ 1 2 3 หายใจออกค่ะ คลายช้าๆนะคะ คลายมือลงค่ะ ลดมือลดหัวไหล่ลงวางนะคะ อาจจะหมุนไหล่ไปด้านหน้าเล็กน้อย หายใจออก เข้ายกไหล่แล้วหายใจออกค่ะ คลายนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับท่านะคะ เปิดหัวไหล่หรือว่ายืดหัวไหล่สำหรับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆที่ต้องนั่งทำงานหน้าคอมนานๆนะคะ อย่างที่บอกก็เกือบจะทุกท่านะคะ สามารถทำได้ตอนที่เรานั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เลยนะคะ หวังว่าจะเอาไปไว้ยืดคลายกันนะคะ ระหว่างวันเนาะนะคะ ยังไงเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ